ของผู้หญิงกับผู้ชายค่ะ pattern ของผมล้านผมบางจะไม่เหมือนกัน ของผู้ชายก่อนนะคะ ปัญหาของผู้ชายเนี่ยนอกจากเรื่องขององค์ประกอบภายนอกค่ะ ผู้ชายมีปัจจัยของหลักๆ คือเรื่องของฮอร์โมน คือฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ซึ่ง pattern ของฮอร์โมนเนี่ยมันจะไปจับกับรากผมเนี่ยก็คือ pattern ของผู้ชายเนี่ยจะเริ่มอ่อนๆตั้งแต่จะเริ่มเป็นตัว M ก็คือผมเว้าสูง pattern ถัดมาก็คือผมตรงกลางศีรษะเริ่มเส้นเล็กลงอ่อนแอลง แล้วก็จะค่อยๆหลุดร่วงจนกินพื้นที่ไปถึงด้านหลัง แต่ว่าฮอร์โมนเพศชายเนี่ยจะไม่กระทบกับผมบริเวณหลังศีรษะ ซึ่งการปลูกผมเนี่ยเราถึงได้นำผมบริเวณหลังศีรษะย้ายมาปลูกตรงตำแหน่งที่ไม่มีผม เพราะว่าตัวรากผมยังเป็นรากผมที่ไม่กระทบจากฮอร์โมนทำให้เป็นการปลูกผมที่ถาวร แต่ในส่วนของผู้หญิงค่ะ pattern ของผู้หญิงเนี่ยจะไม่ได้มีเรื่องของฮอร์โมนเหมือนกับเพศชาย เพราะฉะนั้นผมร่วงในผู้หญิงส่วนใหญ่ ถ้าเป็นจากกรรมพันธุ์อาจจะมีศีรษะล้านบ้าง เวลารวบผมตึงจะมีผมล้านบริเวณไหล่ผมได้ กับสองก็คือบริเวณแสกกลางศีรษะ ถ้าในบางคนถ้าแสกจุดไหนซ้ำๆที่เก่าที่เก่า ผมจะร่วงตรงตำแหน่งนั้นได้ค่อนข้างเยอะ กับ pattern ที่สามก็คือเป็นผมร่วงทั่วๆ ส่วนใหญ่พวกนี้เกิดจากสารเคมีกับอาหารกับยา ซึ่งในเคสที่ปลูกผมได้เนี่ยค่ะจะเป็นเคสที่ผมล้านผมบางในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งก็คือเป็นจากเรื่องของกรรมพันธุ์กับจากการดึงการแสกในพื้นที่เดิมๆซ้ำๆแบบนี้ค่ะจะปลูกได้ แต่ถ้าผมร่วงผมบางแบบทั่วๆจากยาจากฮอร์โมนจากสารเคมีพวกนี้เนี่ยต้องใช้การบำรุงอย่างอื่นเสริมเบื้องต้นก่อน